สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกทุกท่านนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยนะครับ FC ทุกทุกท่าน ผมไปเจอนะครับเพจดังแฉยับเลยนางเอกหมอลำคนนี้นะครับ ผมไม่กล้าพูดว่าหมอลำสาวนะครับ เดี๋ยว FC บ่นผมอีก ไม่ให้เรียกหมอลำสาวเนาะ ผมก็เลยเรียกนางเอกหมอลำก็แล้วกันนะครับ FC ทุกๆท่าน นี่แหละครับ ผลแห่งการโกหก FC ของตัวเองเนาะ ที่บอกว่าไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากอดีตสามีของตนเองนะครับ FC ทุกท่าน โดยหวังว่า FC ของนางเอกหมอลำจะสงสารเห็นใจว่างั้นเถอะครับ ทำไมเธอช่างกล้าแบบนี้เนาะ FC ทุกท่าน ทำไมนางกล้าพูดโกหก ทำให้ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับเดือดเลยนะครับ FC ทุกท่าน โอ้โหนะครับ ไปดูแต่ละเพจนี่ โดยเฉพาะเพจดังนะครับเลดี้พรทิพย์ณสวีเดน FC ทุกท่าน แม่คุณเอ้ยนะครับ มีเพียบเลย FC ทุกท่าน หากท่านอยากรู้ความจริงท่านก็เข้าไปดูเพจของเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนได้เลยนะครับ เดี๋ยวท่านจะรู้ความจริงท่านจะได้ตาสว่างนะครับ FC ทุกท่าน กับสิ่งที่ได้เห็นเนาะเห็นคลิปนะมีทั้งคลิปทั้งภาพและเสียงชัดเจนเลยนะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็มีเพจของบักเปียกแฟนเพจนะโอ้โหอย่าให้พูดเลยนะครับ FC ทุกท่าน นางกล้าพูดออกจากปากของตนได้ยังไงนะครับ ว่าไม่ได้รับความการเอาใจใส่จากอดีตสามีเลยโอ้โหนะครับ โคตรสตอจริงๆเนาะ ดีนะที่ผมไม่หลงกลนะครับเพราะผมก็ได้เห็นคลิปอื่นๆบ้างมาก่อนแล้วนะครับ คลิปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะได้ดูแลลูกๆและก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีเลยนะครับ FC ทุกๆท่านทั้งตัดเล็บเช็ดเท้า ให้กับอดีตภรรยาของตนเองนะครับชนิดที่เรียกได้ว่าผู้หญิงอื่นๆเนี่ยถึงกับอิจฉาเลยนะครับ FC ว่าทำไมฉันถึงหาสามีดีๆแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้นะครับโอ้โห โดยเฉพาะยายแบมแบมนะครับเจ้าของเพจดังเนาะยายแบมแบม ถึงกับอิจฉาหนักเลยนะครับ ที่บอกว่านางเอกหมอลำคนนี้โชคดีจริงๆที่ได้สามีดีแบบนี้นะครับแต่ทำไมนางเอกหมอลำคนนี้ถึงมองไม่ออกนะครับทำไมถึงพูดโกหกสังคมแบบนี้มันคืออะไรครับ FC ทุกท่านต้องการอะไรครับ ต้องการอะไรกันแน่เนาะโชคดีที่เพจดังต่างๆนะครับ ได้แชร์คลิปเก่าๆออกมาให้ได้เห็นได้ชมกันนะครับ ออกมาแชร์ถึง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับที่เอาอกเอาใจอดีตภรรยาและเลี้ยงลูกๆอย่างดีเลยนะครับ FC ทุกๆท่าน มันสวนทาง กับ การที่นางเอกหมอลำนี่แหละครับออกมาพูดโกหก FC ตนเองนะครับ ทำไมเป็นแบบนี้นะครับ FC ทุกๆท่าน คลิปก่อนหน้านั้นนะครับหลายๆคลิปเลย ก็พูดถึงอดีต สามีของนางนะครับ คำพูดแต่ละอย่างก่อนหน้านั้นทำไมพูดดีแล้วครับ แต่คลิปหลังๆทำไมพูดออกมาอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่ามันย้อนแย้งจริงๆเลยนะครับย้อนแย้งกับความเป็นจริง นะครับย้อนแย้งจริงๆเลยนะครับ FC ทุกๆท่านก่อนหน้าพูดอย่าง ตอนหลังพูดอีกอย่างนะครับพูดถึงอดีตสามี งงใจจริงๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้พูดถึงอดีตสามีนี่ดีทุกอย่างเลยนะครับ FC ทุกท่าน นางรับได้ทั้งหมดนะครับการเป็นตัวตนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้นางบอกนางรับได้หมด นะครับแต่ตอนหลังทำไมนางออกมาพูดทำไมถึงพูดแบบนี้นะครับคำพูดก่อนหน้า กับพูดตอนหลังทำไมมันไม่เหมือนกันมันไม่ตรงกันแล้วครับผมละงืดจริงๆเลย งืดหลายแล้วครับ FC ทุกท่าน งืดกับใจของนางจริงๆเลยนะครับ หากนางไม่ออกมาพูดโกหก FC นะครับ ผมว่า FC ทุกท่านก็คงไม่ได้เห็นคลิปของจริง ในวันนี้เช่นกันนะครับคงไม่ได้ดูคลิปของจริงเป็นแน่แท้นะครับ FC ทุกท่านต้องขอขอบคุณเพจดังนะครับ เพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนนะครับและเพจบักเปียก นะครับที่ได้แชร์คลิปต่างๆออกมาให้ FC ทุกท่านได้รู้ความจริงเนาะ ได้เห็นความจริงกันนะครับโอ้โห นะครับ FC ทุกท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ดูแล อย่างโคตรดีเลยนะครับ ถ้าหากไปเทียบกับสามีคนอื่นๆนี่รับรองได้เลยนะครับมันคนละเรื่องกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เขาเป็นคนที่ดูแล อดีตภรรยาของเขาดีจริงๆนะครับ ดีแบบชนิดที่ว่า สามีคนอื่นๆนี่ไม่เหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับขนาดผมเนี่ย แก่ป่านนี้แล้วครับผมก็ยังไม่เคยดูแลภรรยา ดีเท่ากับ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดูแล อดีตภรรยาของเขาเลยนะครับ FC ทุกท่านผมว่านะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ เป็นสามีนี่โคตรดีเลยนะครับแต่ผมก็แปลกใจทำไมนางถึงมองไม่เห็นความดีของอดีตสามีของนางเลยแล้วครับ ผมนี่ช่าง งงใจจริงๆเลยนะครับ FC ทุกๆท่าน หาก FC ทุกท่านอยากรู้ความจริงนะครับเข้าไปดูเพจของ Lady พรทิพย์เนาะ เพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนนะครับ FC ทุกท่านท่านจะได้รู้ความจริงทั้งหมดนะครับ เห็นชัดเจนเลยทั้งซื้อรถซื้ออะไรให้นะครับเอาใจใส่ นะครับบริการ อดีตภรรยาอย่างดีเลยเอาใจทุกอย่างนะครับ FC ทุกๆท่าน เข้าไปรับชมกันนะครับ